Audio Jungle.
Best Practice ชื่อผลงาน โรงเรียนส่งเสริมคุณธรรม น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง หนึ่ง ความสำคัญของวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ สภาพสังคมในปัจจุบันมีความเจริญก้าวหน้าด้านวัตถุและเทคโนโลยีอย่างรวดเร็ว แต่ทางด้านจิตใจกลับไม่ได้รับการพัฒนาเท่าที่ควร ส่งผลให้วิถีชีวิตของคนเปลี่ยนแปลงไป มีความเห็นแก่ตัว เอารัดเอาเปรียบกัน แข่งแย่งชิงดีชิงเด่นซึ่งกันและกัน ทำให้จิตใจของคนห่างไกลจากคุณธรรมมากขึ้น โดยเฉพาะเยาวชนซึ่งเป็นกำลังสำคัญของชาติ โรงเรียนบ้านเนินดินแดงได้จัดกิจกรรมปลูกฝังและส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมเพื่อลดปัญหาด้านพฤติกรรมของนักเรียนอย่างต่อเนื่อง ผลที่ได้จากการดำเนินงานนักเรียนมีการพัฒนาที่ดีขึ้นอยู่ในระดับหนึ่ง แต่ยังไม่เป็นที่น่าพอใจ จากการวิเคราะห์ข้อมูล จากการออกเยี่ยมบ้านของนักเรียน พบว่าผู้ปกครองของนักเรียนส่วนใหญ่มีฐานะยากจน ทำให้ต้องเดินทางไปทำงานต่างถิ่น ทอดทิ้งให้บุตรต้องอาศัยอยู่กับญาติๆ ซึ่งทำให้บุตรหลานขาดความรักความอบอุ่น และหาทางออกในทางที่ผิดก่อให้เกิดปัญหาสังคมตามมามากมาย โรงเรียนบ้านเนินดินแดงเห็นว่าการที่จะพัฒนาคนและสังคมให้มีคุณภาพและได้ผลที่ยั่งยืนจะต้องมีการประสานความร่วมมือจากทุกฝ่ายอย่างจริงจัง จึงดำเนินการจัดทำโครงการโรงเรียนส่งเสริมคุณธรรมน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยการประสานความร่วมมือจากบ้านวัดโรงเรียนในการลดพฤติกรรมที่เป็นปัญหาของเยาวชน และปลูกจิตสำนึกให้เยาวชนมีจิตใจที่ดีงาม รักครอบครัว รักท้องถิ่น มีจิตสาธารณะ มีความสามัคคี สามารถนำหลักธรรมและหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ ซึ่งเป็นการสร้างความมั่นคงแก่สังคมและประเทศชาติอย่างแท้จริง สอง จุดประสงค์และเป้าหมายของการดำเนินงาน สองจุดหนึ่ง หนึ่ง เพื่อประสานความร่วมมือระหว่างบ้านวัดโรงเรียนในการลดปัญหาพฤติกรรมของนักเรียน สอง เพื่อปลูกฝังให้นักเรียนมีคุณธรรมจริยธรรม มีจิตสาธารณะ โดยการปลูกฝังคุณธรรมพื้นฐาน เก้า ประการ และหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ สองจุดสอง เป้าหมายเชิงปริมาณ นักเรียนโรงเรียนบ้านเนินดินแดงจำนวน หกสิบเก้า คนเข้าร่วมกิจกรรมทุกกิจกรรมของโรงเรียนส่งเสริมคุณธรรมน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เชิงคุณภาพครูและนักเรียนโรงเรียนบ้านเนินดินแดงทุกคนได้รับการพัฒนาให้เป็นผู้มีคุณธรรมจริยธรรมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน สาม กระบวนการผลิตผลงานหรือขั้นตอนการดำเนินงาน สามจุดหนึ่ง ขั้นวางแผน หนึ่ง แต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน สอง คณะกรรมการศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับหลักธรรมและหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สาม เลือกหัวข้อที่จะทำโครงงานคุณธรรมในแต่ละชั้นเรียน โครงงานทักษะอาชีพน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สี่ กำหนดกิจกรรมที่จะดำเนินการ เช่น กิจกรรมวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา กิจกรรมธรรมะสุดสัปดาห์ กิจกรรมนั่งสมาธิ กิจกรรมอาสาพัฒนา กิจกรรมเกษตรอินทรีย์ กิจกรรมแหล่งเรียนรู้สวนสมุนไพรหลากหลายประโยชน์ กิจกรรมโครงงานทักษะอาชีพน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เช่น โครงงานจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง โครงงานยาฆ่าแมลงปลอดสารพิษ โครงงานน้ำยาล้างมือ โครงงานน้ำยาล้างจาน ห้า จัดทำปฏิทินการปฏิบัติงานแต่ละกิจกรรม สามจุดสอง ขั้นดำเนินการประชุมผู้ที่เกี่ยวข้องเพื่อชี้แจงเกี่ยวกับรายละเอียดโครงงาน ประสานความร่วมมือกับครู ผู้บริหาร ผู้นำชุมชน พระสงฆ์ดำเนินการจัดทำแหล่งเรียนรู้เกี่ยวกับสมุนไพรและการปลูกพืชผักเกษตรอินทรีย์ดำเนินการตามปฏิทินการปฏิบัติงานในแต่ละกิจกรรม สามจุดสาม ขั้นประเมินผล ติดตามการดำเนินการกิจกรรมต่างๆอย่างต่อเนื่อง ประเมินผลโดยการสัมภาษณ์จากบุคคลที่มีส่วนร่วมส่วนเกี่ยวข้องและจากแบบสอบถาม สามจุดสี่ ขั้นปรับปรุงนำไปใช้ ประชุมสรุปผลการดำเนินโครงการ วิเคราะห์ข้อมูล รายงานผลการดำเนินงานตามโครงการ สี่ ผลการดำเนินการ ผลสัมฤทธิ์ประโยชน์ที่ได้รับ สี่จุดหนึ่ง ผลที่เกิดกับผู้เรียน นักเรียนโรงเรียนบ้านเนินดินแดง มีความตระหนัก มีการพัฒนาตนเองตามหลักคุณธรรมพื้นฐาน เก้า ประการ และตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงดีขึ้น กิจกรรมทุกกิจกรรมที่นักเรียนได้ปฏิบัติสอดคล้องตามหลักธรรมทางพระพุทธศาสนาและพระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า หลังจากร่วมปฏิบัติกิจกรรม นักเรียนสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ โดยเฉพาะกิจกรรมโครงงานทักษะอาชีพ นักเรียนสามารถนำไปสานต่อที่บ้านได้ ส่งผลให้พฤติกรรมที่เป็นปัญหาของนักเรียนลดลง นักเรียนมีมีจิตสำนึกรักบ้านเกิด สร้างความสามัคคี มีจิตสาธารณะ มีความเสียสละ และมีส่วนร่วมให้กับทุกฝ่ายในการพัฒนาชุมชน สร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างโรงเรียนกับชุมชน สี่จุดสอง ผลที่เกิดขึ้นกับสถานศึกษา โรงเรียนบ้านเนินดินแดงได้มีการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่การจัดการเรียนการสอน โดยการออกแบบการจัดการเรียนการเรียนรู้ที่มีการบูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ลงสู่การจัดการเรียนการสอน การจัดกิจกรรมต่างๆ คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา นักเรียนมีการทำงานเป็นทีม มีความสามัคคี ขยัน ประหยัด ซื่อสัตย์ อดทน อดออม รู้จักเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อเพื่อนร่วมงานให้สำเร็จตามวัตถุประสงค์ สี่จุดสาม ผลที่เกิดขึ้นกับชุมชน บ้าน วัด โรงเรียน ให้ความร่วมมือกันดำเนินกิจกรรม มีการประสานสมานรักในชุมชน ความสัมพันธภาพระหว่างครอบครัวและชุมชนดีขึ้น ดังนั้นการที่นักเรียนได้พัฒนาบ้าน วัด โรงเรียน เป็นการทำให้ตนเองและชุมชนมีความพอเพียงทั้งด้านเศรษฐกิจ จิตใจ สังคม วัฒนธรรม และสิ่งแวดล้อม เพื่อนำมาใช้ในชีวิตประจำวันต่อไป สี่จุดสี่ ประโยชน์ที่ได้รับจากการนำนวัตกรรมไปใช้บ้าน วัด โรงเรียน ให้ความร่วมมือกันดำเนินกิจกรรม มีการประสานสมานรักในชุมชน ความสัมพันธภาพระหว่างครอบครัวและชุมชนดีขึ้น นักเรียนมีความตระหนัก มีการพัฒนาตนเองตามหลักคุณธรรมพื้นฐาน เก้า ประการ และตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงดีขึ้น กิจกรรมทุกกิจกรรมที่นักเรียนได้ปฏิบัติสอดคล้องตามหลักธรรมทางพระพุทธศาสนาและพระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า หลังจากร่วมปฏิบัติกิจกรรม นักเรียนสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ ส่งผลให้พฤติกรรมที่เป็นปัญหาของนักเรียนลดลง ห้า ปัจจัยความสำเร็จ หนึ่ง ครูให้ความช่วยเหลือและดูแลนักเรียนที่มีทัศนคติที่ดีต่อนักเรียน และพร้อมที่จะพัฒนานักเรียนในทุกๆด้าน สอง ผู้บริหารมีการบริหารจัดการที่ดี มีการกำกับติดตามและประเมินผล ส่งเสริมการมีส่วนร่วมในการปฏิบัติงานทุกกิจกรรม สาม ผู้ปกครองให้ความร่วมมือในการปฏิบัติงานเป็นอย่างดี สี่ ชุมชนหน่วยงานอื่นทั้งภาครัฐและเอกชนให้ความร่วมมือและสนับสนุนกิจกรรมเป็นอย่างดี ห้า โรงเรียนในเครือข่ายให้ความร่วมมือ มีส่วนร่วมและแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในการส่งเสริมคุณธรรมน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง หก บทเรียนที่ได้รับจากการดำเนินงานการส่งเสริมคุณธรรมน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้วยกิจกรรมโครงงานคุณธรรมและโครงงานทักษะอาชีพ นักเรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ มีคุณธรรม จริยธรรมตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงแล้ว นักเรียนยังพัฒนาทักษะการคิดโดยการเรียนรู้ผ่านโครงงาน ได้ลงมือปฏิบัติกิจกรรมต่างๆ ด้วยตนเอง เป็นการเรียนรู้แบบ Active Learning ส่งผลให้นักเรียนเกิดพฤติกรรมที่คงทนและความยั่งยืน เจ็ด การเผยแพร่รางวัลที่ได้รับโรงเรียนมีการเผยแพร่ผลการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ โรงเรียนส่งเสริมคุณธรรม น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้วยวิธีการที่หลากหลาย อาทิการจัดทำรายงาน การเผยแพร่ผ่านเว็บเพจของโรงเรียน เผยแพร่ไปยังโรงเรียนต่างๆ
Audio Jungle.